สวัสดีค่ะ วันนี้แม่โก้จะมาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ยาเม็ดริทารินตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ซึ่งเป็นยาคุมสมาธิที่หลายๆบ้านทานอยู่นะคะ ซึ่งแม่โก้ค่ะ เห็นคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเลยโพสต์ลงมาในหลายกลุ่ม Facebook ว่าลูกทานแล้วลูกน้ำหนักลด ทานแล้วไม่อยากอาหาร จริงๆแล้วค่ะ น้องมิกกี้ก็เป็นเช่นกันค่ะ แต่เป็นแค่ช่วงแรกๆนะคะ ทีนี้ค่ะ จากการจดบันทึกของแม่โก้ทุกๆวันเฝ้าสังเกตอาการลูกนะคะ ก็ ค้นพบว่ายาตัวนี้ค่ะ เทคนิคง่ายๆเลยค่ะ แค่ทานให้ตรงเวลาและทิ้งห่างจากมื้อแรก หมายความว่ายังไง น้องมิกกี้ทาน2มื้อใช่ไหมคะ มื้อเช้าครึ่งเม็ด มื้อกลางวันครึ่งเม็ด ถ้าสมมุติว่ามื้อเช้าทานตอน6โมงเช้าใช่ไหมคะ แล้วมื้อกลางวัน ถ้าเราให้ลูกทานยาเร็วขึ้น คืออย่างน้องมิกกี้นะ เท่าที่การจดบันทึกแล้วยาครึ่งเม็ดแรกจะคุมไปได้ประมาณ5ชั่วโมง ทีนี้ถ้าเราให้ลูกทาน6โมงเช้า 7โมง 8โมง 9โมง 10โมง 11โมง ถ้าเกิดว่ามื้อต่อไปเราให้ลูกทานยาเร็วกว่า5ชั่วโมง ลูกจะไม่เกิดความอยากอาหาร คือยังไม่หิวอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแค่นี้เองค่ะ สำหรับที่แม่โก้ค้นพบนะคะ ให้ทานยาตรงเวลาและให้ห่างจากมื้อแรกในระยะเวลาที่ยาตัวนี้คุมลูกเราอยู่นะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าอีกนิดนึงค่ะ ยาตัวนี้ให้ในปกติคุณหมอจะให้ทานหลังอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามค่ะนะคะ พยายามทานหลังมื้ออาหาร คือบางทีเราก็หลงลืมอะนะคะ คือบางทีก็อาจจะแบบเอ้ยลูกยังไม่ได้ทานข้าวเลย บางทีอาจจะเข้าใจผิด อุ๊ย แต่ว่ามันได้เวลาทานยาแล้วอะ เอายาให้ทานก่อนอาหารเลย คือยาตัวนี้มีผลจริงๆนะคะ จากที่ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ในเรื่องของความอยากอาหาร ก็ทานหลังอาหารนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามื้อกลางวันนะคะ ทานเลท มีความจำเป็นต้องออกไปขับรถ หรือว่าลืมเอายาติดรถไป อาจจะเลทมาเป็นบ่ายโมงก็ไม่เป็นไรบวกลบกันได้ แต่ทีนี้ในเมื่อทานยาเลทแล้วนะคะ อาหารมื้อเย็นนะคะ นับชั่วโมงไปเลยนะคะ คือถ้าสมมุติว่าเราทานเลทเป็นบ่ายโมง แล้วปกติลูกเราทานข้าว 5โมงเย็นตรงเป๊ะเลย ณ วันนั้นก็อาจจะเลทมื้อเย็นไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าความอยากอาหารหรือความหิวของลูกอะยังไม่มีแน่นอน เพราะว่ายายังคุมอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ สำหรับเรื่องยาแม่โก้มีการจดบันทึกทุกวันอย่างละเอียดเลยค่ะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ หรือแชร์ประสบการณ์นะคะ จากการจดบันทึกแล้วได้ผลค่ะ ตอนนี้น้องมิกกี้อ้วนตุ๊บเลยค่ะนะคะ คุณพ่อคุณแม่ยังอย่าเพิ่งกลุ้มใจนะคะ ลองปรับดูนะคะ ปรับวิถีการใช้ชีวิตประจำวันดูนะคะ สำหรับเรื่องยานะคะ ถ้ามีเวลาหากมีเวลาก็ลองจดบันทึกดูค่ะนะคะ สำหรับหลายๆเรื่องเลยนะคะค่ะ สำหรับแม่โก้ก็คิดว่าสิ่งดีๆนะคะ วันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังกลุ้มอกกลุ้มใจว่าลูกผอมลูกทานข้าวไม่ได้ เพราะยาริทารินตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ